สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องกรณีของอาซาร่านะครับซาร่าคือหมาพันธุ์บางแก้วหลังอานผสมเนี่ยนะครับที่ว่าไปกัดคุณยายหวงชามข้าว นะครับคดีนี้เนี่ยปรากฏข้อเท็จจริงในภายหลังปัจจุบันแล้วพบว่า เจ้าหน้าที่ของเทศบาลสี่คนได้จับกุมตัวของซาร่า นะครับนะไปเพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่ที่พักใหม่ ปรากฏวิธีการจับเนี่ยมันไม่ถูกต้อง นะครับใช้วิธีการเอาบ่วงคล้องคอบ้างละนะจับมัดมือมัดเท้าบ้างละใส่กระสอบบ้างละ กดบ้างละ นะครับวิธีการจับกุมที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย นะก็ทำไปทำมาก็ ซาร่าถึงแก่ความตายหรือเสียชีวิต ผมในฐานะที่เป็นทนายความในคดีที่เกี่ยวกับเรื่องสัตว์มาก่อนนะ นะผมเคยเป็นที่ปรึกษาให้ Watchdog เนี่ยนะครับแล้วเคยทำคดีเตี้ยมชที่เชียงใหม่ นะครับเตี้ยมชก็โดนตำรวจเนี่ย เอาตัว เอาตัวไปแล้วก็เอาไปฆ่าทิ้งและตอนหลังพบศพ นะเนื่องจากว่ามี เอฟ ซี เยอะก็เลยไล่กล้องไล่ไปไล่มาก็รู้ว่ามีตำรวจเอาไปแล้วไปฆ่าทิ้งแล้วทิ้งไว้ข้างทาง คดีนั้นเนี่ย เหตุเกิดเมื่อสามปีที่แล้ว นะครับต่อมาเมื่อปีที่แล้วศาลก็จำคุกไปสามปีนะครับ นะไอ้ไปหกเดือนจำคุกไปหกเดือน นะโดยศาลดูจากพฤติการในการกระทำความผิดคดีนั้นจำเลยก็สู้คดี นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ถ้าถามผมเนี่ยดูพฤติการในการจับกุมในการเอาบ่วงคล้องคอ นะครับมัดมือมัดเท้าเนี่ยใส่กระสอบ กด กดไปที่คอจนหายใจไม่ออกและตายเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้มันชัดเจนว่าเป็นการทรมานสัตว์ จะอ้างว่าไม่เจตนาไป จะอ้างว่าประมาทเนี่ย ส่วนตัวด้วยความเคารพผมมองว่าฟังไม่ขึ้น หลักกฎหมายในเรื่องเจตนาเนี่ยเขาดูจากการกระทำกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาการกระทำแบบนั้นน่ะเป็นคนก็ยังตายเลยหมาจะรอดหรือ นะครับกดคอจนหายใจไม่ออกเนี่ยมันก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยก็อยากให้เจ้าที่ เทศบาลสี่คนยอมรับสารภาพ มันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วมันคือเจตนาที่จะทำให้มันตาย นะอันนี้ฝากเป็นข้อคิดนะครับ นะแล้วก็เวลาทำผิดเสร็จแล้วก็เอาเอาศพไปทิ้งซ่อนเร้นอำพรางศพเนี่ยมันยิ่ง สะท้อนเลยว่า คุณเจตนา ฆ่าหมาตายและนายกเทศมนตรีก็ต้องออกมาขอโทษประชาชนด้วยเพราะคุณสั่งลูกน้องไปทำแบบนี้ อันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญ นะเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยครับจุกรูจุกรูจุกรู